เอาละครับพบกับผม Newizer เช่นเคยนะครับแล้วก็ part ต่อไปนี้จะเป็น part พิเศษนะครับ ต่อจาก part พิเศษอันแรก คราวนี้เราจะมา จีบแวมไพร์กันดีกว่า <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่านางโผล่มาได้ไง โผล่มาหลายคนเลยแหละ แต่เนี้ยคนที่สอง โอเค สถานที่เดิมเลย แต่คนเปลี่ยนคน โอ้โห แวมไพร์ ผมว่า
ようこそモンド。
น่าจะเล่นยากกับคนแรกแน่ๆเลย
歓迎するわ。ゆっくりしていきなさい。いっそのこと、あなたの家に行ってもよかったの。
โอ้ยพอจับจังหวะคนแรกได้แล้วก็
喉が渇いたわ。
หิวเลือด
私に夢中なの。
โอ้ย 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 โอ้ยต้องสวมแว่นแล้วครับ โอ้ย โอ้ยสุดยอด โอ้ยจัดเต็ม โอ้ยเอาน้ำหอมเลยครับ
プレゼント？いただいておくわ。あなたのセンス気に入ったわ。
โอ้ย
喉が渇いたわ。早く会いたいわ。
เอามีคนถามหาด้วย
喉が渇いたわ。
หิวน้ำหิวเลือด อ๋อ
どこ見てるの？
มองอยู่ตรงไหนเหรอ
喉が渇いたわ。私に夢中なの。
อ๋อ สุดยอด นี่ต้องใช้แว่นครับ
喉が渇いたわ。
โอ้โหได้เห็นแค่นิดนึงก็ยังดี
どこ見てるの？
โอ้โห เลือดจะขึ้นหน้าแล้วเนี่ย เฮ้ยเวลาจะหมด
喉が渇いたわ。
ต้องรีบแล้ว
喉が渇いたわ。
อันนี้อยากได้อะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ย
これを君に。
โอ้ยเอา
素敵。
สร้อยคอไปเลยครับ
あなたから目が離せないわ。ずいぶんいいものを持っているのね。ありがたくいただくわ。
เรียบร้อยแล้วครับ
強い男はいい男というのは間違っていないようね。素敵な夜だったわ。
เรดทิเก็ต
またいらっしゃい。
ตัวแดง ตัวแดง ตัวแดงคืออะไรครับ <laughs> โอเค แล้วก็จบไปอีกคนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ